มาครับผม full team โหวตของเราครับผมนะหรือว่าสายฟรี x Juventus ทุกคนครับ คลิปนี้เราอาจจะต้องมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างใหญ่หลวงนิดนึงทุกคนครับก่อนอื่นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูทีมกันก่อนนะผมนะปัจจุบันตอนนี้ครับมูลค่าทีม แปดแสนสี่หมื่น เอ็ม นะครับนำทัพโดยทางด้านของอองรีครับผมแล้วก็จะมีต่างๆนานาตามนี้เลยทุกคนครับคลิปนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปครับผมนะเราต้องมาช่วยกันตัดสินใจตำแหน่งกองหน้า คือต้องบอกว่าตอนนี้อองรีมีขายทุกนะผมนะสำหรับอองรีไอคอนปกติครับผมนะเราสามารถเปลี่ยนเป็นไอคอน The Moment ได้ทุกคนครับแต่ประเด็นคือผมก็อยากจะเล่น Moment นะทุกคนครับแต่อีกใจหนึ่งมันก็แบบเหมือนมันตีกันอยู่ทุกคนครับอีกใจหนึ่งคือแบบทีมเนี้ยเราเป็น full team โหวตใช่ไหมครับแล้วผมจะทำตัวเนี้ยไปเรื่อยๆเวลาเราเปลี่ยนทีมแบบเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ไอ ดี แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดอยู่ว่าผมจะซื้ออองรีไอคอน The Moment ดีหรือเปล่าโดยอองรีปัจจุบันเนี่ยมูลค่าอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น เอ็ม นู่นครับแต่ผมบอกเลยว่าผมสามารถตั้งต่ำได้ นะครับเนี่ยดูจากคนที่ขายเนี่ยผมบอกเลยว่าตั้งต่ำเนี่ยยังไงก็มีคนขายให้นู่นครับ ห้าแสน เอ็ม เราจะได้อองรีเวอร์ชันที่แบบ โคตรเก่งแต่ข้อเสียคือเราจะไม่สามารถซื้อขายได้แล้วก็จะไม่สามารถแลกกลับมาได้ทุกครับด้วยความที่ซีรีส์เนี้ยเราเป็นสายฟรีทุกครับเราจะไม่เติมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนทีมเนี่ยทีมต่อไปเนี่ยอาจจะต้องเป็นทีมที่แบบมีอองรีอยู่ไม่ว่าจะเป็นบาร์ซ่านะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลฟูฝรั่งเศสอะไรเงี้ย scope มันจะค่อนข้างแคบแล้วนะครับนอกจากว่าเราจะแบบเฮ้ยไม่ยุ่งกับมันแล้วก็ทิ้งมันไว้นะแต่ถามว่ามูลค่ามันแพงไหมก็ประมาณ ห้าแสนนู่นครับ ห้าแสนสำหรับผมเนี่ยเดือนหนึ่งผมว่าผมทำได้ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสเรื่องมูลค่า ห้าแสนที่เราเสียไปเนี่ยเราจะได้กองหน้าเก่งๆเนี่ยมาแบกทีมเลยตอนแรกที่ไม่มี choice นี้ในหัวก็เพราะว่าอองรีตอนนั้นราคามันประมาณ แปดเก้า แสนซึ่งมัน bug ทุนครับจะให้ผมมานั่งตีเองมันก็กระไรอยู่ทุนครับ stat เนี่ยเราจะได้ประมาณนี้อันนี้คือบอกก่อนนะว่าผมอยากได้จริงๆครับเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยอองรีคือตัวที่ผมรู้สึกว่าชอบที่สุดแล้วในบรรดากองหน้าในเกมเลยครับผมชอบมากกว่าเชฟเชนโก้มากกว่าโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับรู้สึกว่าตัวนี้เล่นเข้ามือที่สุดแล้วนะครับและเพลินเมื่อวานเนี่ยผมมีการจัดทีมยูเว่นะครับก็เลยได้คุยกับคนดูอะไรเงี้ยก็เลยถามคนดูไปคนดูก็บอกว่าเฮ้ยก็แลกมาเลยก็ซื้อมาเลยอะไรเงี้ยนะครับก็หลายๆคนก็เชียร์ให้ให้แลกทุกคนครับเพราะด้วยความที่มันมันคุ้มจริงทุกคนครับห้าแสนเนี่ยกับความเก่งระดับเนี้ยโอ้โหผมบอกเลยนะนะครับผมชอบมากกว่าอองรี แอล เอ็น ที่แบบราคา สองสาม ล้าน นะเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าเนี่ยมันมันคุ้มแน่นอนทุกคนครับแต่อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าเราจะไปต่อเนี่ย scope ของทีมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมนะอย่างที่บอกครับมีไม่กี่ทีมเนาะที่มีอองรีนะครับก็อาจจะประมาณนั้นคนดูครับ ก็ <laughs> ชั่งใจอยู่ตอนนี้ตัดสินใจอยู่ครับผมและคลิปนี้อาจจะไม่ได้เสริมถ้าเกิดว่าแบบไม่ไปขายนักเตะ นะครับนอกจากว่าผมจะเอาทางด้านของโรเมโรไปขายอะไรเงี้ยรวมถึงวันนี้เดี๋ยวมีของให้ดูฮะว่าเราจะเปิดอะไรกันบ้างครับวันนี้ถือว่าของเยอะนะทุกคนที่ผมนะสำหรับคลิปนี้ครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแลกมาก่อนรับมาก่อนนะครับที่จริงตอนแรกก็แบบไม่ได้มีความคิดนี้ในหัวทุกคนครับจนผมไปไต่ rank ตอนนี้ไต่ rank ขึ้นมา Challenger แล้ว นะครับซึ่งถามว่ามันแบกได้ไหมมันก็แบกได้อยู่ด้วยนะผมนะสำหรับอองรี บี ที บี อ่ะก็ตามภาษา หนึ่งแสนทุกคนครับแต่มันมีความแบบจบไม่ค่อยคมเท่าไหร่เพราะ ปี บี ที บี ที่ผมใช้เนี่ยอาจจะมีความเป็นปีกค่อนข้างสูงทุกคนครับแต่ก็ไต่ขึ้นมาแล้วนะฮะสำหรับ rank Challenger ครับแล้วก็คลิปนี้ครับผมจะมีของรางวัล rank ก็คือตรงนี้เลยนะครับเป็นไอคอนร้อยหกแล้วก็ตังเนี่ย สี่หมื่น เอ็ม นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าจะได้ตังค่อนข้างเยอะผมก็เลยคาดหวังไปถึงอองรีไอคอน The Moment ครับแล้วก็ใน stream สดเนี่ยมีคนขอแผนแล้วก็แท็กติกมาทุกคนครับใครที่อยากได้แผนแท็กติกครับผมนะสามารถมาก๊อปเอาได้เลยครับชื่อผมเนี่ยเป็น X Full Team Vote นะครับเป็นตัว X นะทุกคนครับผมนะสามารถ Copy แล้วก็มาเอาได้เลยครับแผนที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแผน เอ หนึ่ง ผมจะใช้หลักๆอยู่ทั้งหมดสามแผนทุกคนครับแผน เอ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นแผนทั่วไปปกตินะแผนที่สองเนี่ยจะเป็นแผนแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นหน้าคู่อะไรเงี้ยนะครับเผื่อแบบอยากได้เกมรุกที่มันโหดๆหน่อยนะครับแล้วก็แต่แผนเนี่ยคือแดนกลางจะค่อนข้างโล่งนะตรงกลางอ่ะแต่สามารถไปเล่นได้ครับแล้วก็แผนที่สามเนี่ยจะเป็นแผน pressing ก็คือแผนเอาไว้บีบบอลเวลาเราโดนนำแล้วก็แบบอยากได้บอลคืนอะไรเงี้ยเจอคนเคาะคนอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง pressing หน่อยนะเพราะสำหรับผมเนี่ยเคยบอกคุณผู้ชมไปหลายรอบแล้วแพ้กี่ลูกก็คือแพ้มาเดี๋ยวเรามาเปิดทางด้านของลอตเตอรี่กันก่อนหนึ่งร้อยสามชิ้นนะครับไปครับผมเห็นหลายคนถามหามานะครับสำหรับแผนแล้วก็แท็กติกก็ลองมาก๊อปไปใช้กันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากอัปเดตอะไรด้วยแล้วกันนะครับก็ตามนั้นทุกคนครับร้อยสามชิ้นปึ้งมา อู้มี หกพัน เอ็ม คุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนหาก่อนนะเผื่อมีอะไรแบบสำคัญสำคัญหน่อยนะฮะ เผื่อการ์ดบวกแปดหลุดมานะครับเหมือนคลิปที่แล้ว อ่ะโอเคไม่มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวนี้แยกแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ Welcome to Challenger นะครับมาเดี๋ยวเราเปิดกันเลยครับเราจะได้ตังค์ตรงนี้ สี่หมื่น เอ็ม แล้วก็การ์ดไอคอนเนี่ยเป็นบวกห้าการันตีนะครับเปิดมาอย่างที่บอกครับเงินเยอะ เงินเยอะจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ครับไม่งั้นผมไม่มองถึงอองรี The Moment นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชั่งใจอยู่ว่าจะแลก The Moment แต่ละตัวดีไหมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเดือนธันวาทุกคนครับจะมีการอัปเดตใหม่ครับใครที่แลก The Moment เนี่ยจะไม่สามารถกลับมาได้แล้วนะครับปกติเนี่ยเวลาเราแลก Moment ไม่ชอบเนี่ยเราสามารถใช้ตังค์สองร้อยห้าสิบบาทในการแลกคืนมาได้ครับแต่ patch ต่อไปบอกก่อนว่าไม่สามารถแลกได้แล้วเพราะฉะนั้นใครจะแลกตามผมเพราะหลายคนเนี่ยทำทีมตามผมอยู่นะจากที่แบบดูคุณผู้ชมพิมพ์มานะครับบอกก่อนว่าจะไม่สามารถแลกกลับมาได้แล้วนะครับมีแค่คุณผู้ชมจะใช้ตัวนั้นต่อหรือว่าลบทิ้งเท่านั้นถึงได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างสำคัญด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ตามนั้นนะครับผมนะใครจะแลกก็คิดดีๆครับแต่ถามว่าแลกมันคุ้มไหมถ้าเป็นอองรีเนี่ยผมเชียร์ขาดใจเพราะมันเก่งแบบเก่งสัสๆนะครับอ่ะตรงนี้ เก้าหมื่นสองพัน เอ็ม ก็หมดแล้วตอนนี้ครับ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เอ็ม คุณผู้ชม บอกได้เลยว่าวันนี้เฉพาะ M ล้วนเนี่ยเกือบ สามแสน เหมือนกัน นะครับ สองแสนแปดหมื่น คุณผู้ชมครับผมนะเกือบ สองแสนเก้าหมื่น ครับสำหรับ บี พี ของเราครับอาจจะต้องมาลุ้นต่ออีกประมาณสัก สองแสน จากการ์ดนักเตะนะครับการ์ดของเราเกินหนึ่งร้อยห้าสิบใบแน่นอนครับคลิปนี้ผม on มาประมาณสิบห้าวันมั้ง นะครับสิบห้าหรือสิบวันนี่แหละประมาณนี้ทุกคนครับผมนะไม่เกินนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตคัดไอ้พวกการ์ดรุ่นบวกห้าออกมาก่อนแล้วกันทุกคนครับเพราะวันนี้การ์ดเยอะ นะครับแล้วก็จะมีการ์ดกิจกรรมคลับด้วยตรงนี้นะครับแล้วผมก็แหมเสียดายด้วยนะผมนะกิจกรรมคลับ week ที่แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่ากดไม่ได้กดลงอ่ะ ผมมาบ่นกับคุณผู้ชมเสมอว่าผมอยากได้ลองขับมั่งนะครับจะได้แบบมาช่วยดูแลเรื่องขับเพราะผมเป็นคนที่ on หลาย ไอ ดี นะครับแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบ on เสร็จปุ๊บผมก็เปลี่ยน ไอ ดี เลยอะไรเงี้ยแบบไม่ได้อยู่ใน ไอ ดี เดียวอะไรเงี้ยก็ลืมไปเลยครับว่าต้องกดลงทะเบียนครับทั้งสองคลับเลยนะนะครับก็กลายเป็นว่าเสียแต้มฟรีอีกแล้วอะนะครับรอบที่แล้วก็เหมือนพลาดไปคลับหนึ่งโอ้โหเสียดายมากนะครับงั้นก็กราบขออภัยด้วยครับแต่ก็จะพยายามแบบประคองให้ติดหนึ่งในยี่สิบเหมือนเดิมที่เราพูดกันนะฮะหนึ่งในยี่สิบเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะติดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะครับตอนนี้คือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เรียกได้ว่าหาคนที่มาเป็นรองขับแล้วหนึ่งขับแต่ขาดอีกหนึ่งขับ ไม่รู้ว่าจะไปรับใครมาเหมือนกันนะครับผมนะอ่ะเอริสันคาวานี่ครับอันนี้ก็ถือว่ามาบ่นๆให้คุณผู้ชมฟังนะอันนี้จริงก็ผมนี่แหละเป็นคนผิดอะนะครับแต่ <laughs> ก็แก้ตัวหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมแบบอย่างที่บอกกันเล่นหลาย ไอ ดี on เสร็จปุ๊บผมต้องเปลี่ยนเพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยซีรีส์ในช่องเราเยอะวันวันหนึ่งเนี่ยผม on ประมาณ หกถึงเจ็ด ไอ ดี มีการ์ดอีกประมาณ ยี่สิบเก้า ใบคุณผู้ชมครับอ่าใจหนึ่งก็อยากจะเปิดเลยนะแต่ใจหนึ่งอยากจะแบบเปิดแบบเดี่ยวๆคุณผู้ชมเพราะว่าเวลามันไฟเนี่ยแคปการ์ดมันเท่ดีนะครับอ่ะติ๊กออกมาเลยแล้วกันครับอ่ะที่เหลือจะเป็นเซตนี้ตรงนี้ผมนะอีกยี่สิบแปดชิ้นคุณผู้ชม มาครับ ชอบใจผมฝากกดไลค์กดติดตามช anel NagsTV หน่อยละกันทุกคนครับใครที่แบบอยากมีอะไรเพิ่มเติมอยากแนะนำอะไรคุณผู้ชมคอมเมนต์มาได้นะครับผมเปิดรับทุกคอมเมนต์อยู่แล้วไฟครับผมและเป็นเจมส์วอร์ดเพลาหมื่นสี่ครับ หลังๆเนี่ยการ์ดคลับโคตรเกลือคุณผู้ชม โอ้โหถ้าบวกห้าเนี่ยผมว่าแพงนะเนี่ยเจอหลาดเนี่ยอเล็กซิสซานเชสหมื่นอยู่แค่สองตัวเท่านั้นครับ last boss ของเราครับผมนะไอคอน overall ร้อยหกไปกด rank มาแบบเกือบสามสิบเกมคุณผู้ชมขอ สามหมื่น ทุกอย่างจบ จริง ไม่ขอแสนผมขอ สามหมื่น นะครับมาดูครับ เสียเวลาตั้งหลายเกมเพื่อใบนี้คุณผู้ชมครับ หลักหมื่นอยู่ โอ้โหแวบแวบกูจะ crazy หนึ่งหมื่น โอ้โหนี่ต่ำสุดหรือว่า stat เนี่ย ร้อยสิบสามคนดูคือตอนแรกดูการ์ดแล้วแบบได้ลุ้นจัดๆอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องเอาอองรีมาขายก่อนแล้วกัน นะครับคลิปนี้ก็ตัดสินใจเออเองแล้วกันนู่นครับคิดเองเออเองแล้วกันขออนุญาตเอาอองรีมาขายแล้วกันคุณผู้ชมครับคืออย่างที่บอกอะใจมันก็แหม นะครับไม่อยากเปลี่ยนเท่าไหร่แต่ใจหนึ่งคือมันเก่งแบบมันแบกได้ยาวๆอะแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันจะแลกไม่ได้แล้วอะมันมันสายฟรีอยู่แล้วเวลาเราแลกเราแบบไม่สามารถเอากลับมาได้อยู่แล้วอะผมก็ว่าผมไต่ตองมาแล้วนะ นะครับไม่งั้นเนี่ยผมทำคลิปไปตั้งแต่วันก่อนละ พอชั่งใจอยู่เป็นวันเหมือนกันฮะว่าจะแลกองรีหรือเปล่าจนเมื่อวานเนี่ยมีการ stream คนดูก็เลยแบบพี่เอาเลยเอาเลยนะฮะก็เรียบร้อยครับคุณผู้ชมถึงคนดูไม่ยุเนี่ยก็แหมก็อยากจะแลกเหมือนกันทุกคนครับเอามาทุกคนครับผมนะเราจะขายตรงนี้ครับในราคาถ้าดูจากกราฟเนี่ยผมว่าขายออกอยู่นะผมขายแบบตัดราคาแล้วกันครับหนึ่งแปด ถ้าหนึ่งแปดห้าเนี่ยผมว่าน่าจะซื้อยากอยู่เพราะมันสูงหนึ่งแปดศูนย์แล้วกันฮะทุกคนครับ ถือว่าอาจจะเป็นราคาแบบจิตวิทยานิดนึงนะครับหนึ่งแปดศูนย์ไป โอเคนะครับถ้าเกิดว่าได้เนี่ยเราจะได้ตังมาสมทบเหมือนกันครับส่วนถ้าเกิดว่ายังไม่ได้อีกเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องขายคริสเตียนโรเมโร นะครับถ้าผมใช้โรเมโรเชื่อไหมผมรู้สึกว่าผมไปใช้วีเอล่าบวกห้าเนี่ยแหม นะครับน่าจะเล่นได้เหมือนกันความรู้สึกคือรู้สึกว่าไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะสำหรับโรเมโรแล้วก็เท้าซ้ายที่แบบจ่ายบอลแบบนรกจัดตัวเนี้ย นะครับแต่หลายคนก็ใช้กันนะครับปกติอาจจะเป็นที่ผมนี่แหละอาจจะแบบไม่ค่อยชอบแบบสไตล์แบบแบบนี้เท่าไหร่ผมเป็นคนที่แบบชอบเล่นกองหลังแบบชนหายชนหายอะไรเงี้ยคลิปนี้เราเปิดได้รวมๆประมาณแปดหมื่นนะบวกลบไม่เกินนี้ฮะคุณผู้ชม ถือว่าค่อนข้างเกลือนะกับการแบบดองมาสิบกว่าวันเนี่ยผมว่าเกลือเลยนะครับอ่ะผมขายฝูงไปฮะในตลาดไม่มีนะครับตรงนี้อ่ามีคนรับอยู่แต่ราคาต่ำอาจจะผมปล่อยดีกว่าวะ ดูจากคนขายเยอะนะครับ โอ้โหไอหมอนี่ เจ็ดคิว ผมเจอคนดวงซวยเหมือนผมละคุณผู้ชมครับน่าจะไม่มีแค่ผมแหละ โคตรเซ็งเลยว่ะ อ่าสี่พันสี่ผมแต่ไม่อยากต่ำเท่าไหร่อ่ะ อ่ะสี่พันสี่ถ้วนไปคุณผู้ชมครับ แบบใครซื้อไปนะสำหรับอเล็กซิสซานเชสครับ ตัวนี้ผมว่าปล่อยอ่ะสามพันสี่ไป ปาดแบบปาดแบบนิดนึงนะฮะ ไอ้ตัวนี้อาจจะต้องต่ำตามนะครับอ่ะที่เหลือเดี๋ยวโยนก็ได้ฮะทุกคนครับโยนต่ำก็ได้ เพราะว่าหลักพันมีไม่เยอะ หลังๆเนี่ยการ์ดคลับแม่งโคตรเกลือเลยว่ะ ดวงไม่ค่อยดีกับการ์ดคลับเท่าไหร่นะเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องมีแบบสามหมื่นสองหมื่นต้องมีนะหลังๆได้แค่หมื่นเดียวตลอด นะครับแต่ก็ควรที่จะมีคลับไว้ด้วยนะครับคลับผมเนี่ยเดี๋ยวจะรับทุกวันประมาณพฤหัสหรือศุกร์นะครับเพราะหลายๆคนก็คอมเมนต์ว่าอยากเข้าคงเข้าคลับอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่าว่ากันทุกคนครับตอนนี้มันยังเต็มอยู่นะฮะเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์แล้วกันครับอ่ะตอนนี้เงินเราถ้าเกิดว่ารับหมดเนี่ยก็เกือบสามแสนเหมือนกันทุกคนครับ ตอนนี้ประมาณสองเจ็ดนะครับ สองเก้าเจ็ดโอเค
A few moments later.
ถอยกลับไม่ได้เลยครับผมนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับคริสเตียโนโรเมโรครับผมนะผมเอามาขายและเรียบร้อยครับผมแล้วก็อองรีแล้วก็ตัวหลักๆเนี่ยตอนนี้ออกแทบหมดละทุกคนครับถึงเวลาที่เราจะรับตังค์แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันแล้วทุกคนครับมาครับผมนะ สองแสนสามหมื่น เอ็ม ครับสำหรับโรเมโรหืมคูปอง มีแค่สิบเปอร์เซ็นต์จริงเหรอ ผมได้มาน่าจะประมาณเท่าไหร่อ่ะสองแสนกว่าหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะสำหรับโรเมโรครับก็ขาดทุนนิดนึงอะแต่ไม่เป็นไรทุกคนครับอย่างที่ผมบอกอะผมใช้รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ต้องเอามาขายด้วยครับแล้วก็จะมีอองรีตรงนี้ครับผมผมอัดคลิปหรือยังเนี่ยโอเคแหมถ้าไม่อัดนี่งานเข้าเลยฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่รู้ว่าตังค์มาจากไหนนะครับอ่ะหนึ่งสองเก้าตรงนี้ก็ผมนะรับมานะครับส่วนเจมส์วอร์ดพราวใช้ดีป่ะวะหมื่นเดียวไม่ใช้ก็ได้ทุกคนครับคูปองเราเหลือน้อยแล้วอะอ่ะที่เหลือเรารับมาเลยเลยครับตังค์เนี่ยคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับมานะครับในตลาดเท่าไหร่นะห้าห้าสามห้าห้าป่ะประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ตามนี้ครับไอตัวเนี้ยไม่รู้ว่าชาติไหนจะออกนะฮะสำหรับตัวเฮอร์นันเดสครับตัวที่เรา mark ครับผมนะถึงเวลาแล้วล่ะคุณผู้ชมเอ้ยอองรีนะครับห้าสามสามหรออุ้ยราคาต่ำเฮ้ยได้อยู่นะถ้าอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวซื้อมาเลยเลยนะครับสำหรับอองรีครับผมนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็น The Moment ครับเน้นย้ำอีกครั้งใครที่จะทำตามเนี่ยเดือนธันวาคมจะไม่สามารถแลกได้แล้วนะครับทุกคนครับหมายถึงแบบแลกกลับมาขายทุกคนครับโอ้ Star Point เรามีเกือบ เจ็ดหมื่น นะฮะเดี๋ยวเราดองมาเปิดใบนี้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องซื้อตั๋ว contact ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับตั๋ว contact ตั๋ว contact อยู่ไหนอะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเขาไม่มีให้แลกแล้วเนี่ยอ๋อมีอยู่เชี่ยตกใจหมดนะครับอ่ะสามอันนะครับซื้อมาสามใบเลยฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็รับมานะครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปใช้กันครับเมื่อกี้คือใจตกอยู่ตาตุ่มเลยครับหาไม่เจอครับไม่งั้นคือเสียตังค์ฟรีนะทุกคนครับแล้วก็เราจะแลกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนะคุณผู้ชมครับไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนและไม่สามารถแลกกลับมาได้แล้วครับสำหรับแพทต่อไปใครจะทำตามดูให้ดีคิดไตร่ตรองให้ดีครับผมใช้เวลาประมาณวันหนึ่งเต็มๆอ่ะวันนี้ถ้ารวมวันนี้ด้วยนะคือสองวันนะครับว่าจะแลกดีไม่แลกดีครับตัดสินใจแล้วเรียบร้อยแลกมาเลยครับสำหรับอองรีไอคอน The Moment คุณผู้ชมครับเย็ดเคเราได้ตัวแบกแล้วคุณผู้ชมครับผมนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับอย่างที่บอกนะ scope มันก็จะแคบครับผมนะเหลือแค่ฝรั่งเศสบาร์เซโลนาอาร์เซนอลนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำต่อนะฮะสำหรับซีรีส์นี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำต่อแบบไม่มีอองรีก็แค่เอามันออกไปนะครับผมนะอาจจะแบบไม่ลบอ่ะอาจจะเก็บไว้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าอยากเล่นค่อยกลับมาเล่นก็ได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกหนึ่งเดือนอ่ะผมให้เวลาหนึ่งเดือนทุกคนครับผมมั่นใจว่าผมสามารถหาตังค์ได้แน่นอนครับสำหรับ ห้าแสน เอ็ม ครับเฮ้ยเดี๋ยวนะผมลืมดูเรื่อง เอฟ พี เลยว่ะสวยแล้วมึงเดี๋ยวนะครับผมลืมคำนวณเรื่อง เอฟ พี เลยอ่าถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้ เอฟ พี เกินมันหนึ่งคุณผู้ชมครับเซนเตอร์งานงอกและ แน็กทีวี <laughs> ลืมคิดเรื่อง เอฟ พี ได้อย่างไรครับเนี่ย เอฟ พี แล้วคือเวล่าที่เราจะใช้ใน เอฟ พี เท่าไหร่เดียวนะครับ สวยละคุณดูเรามาดูนักเตะก่อนเลยครับผมนะ เอฟ พี ตอนนี้เหมือนจะตันนะครับพวกครับเดี๋ยวตัวนี้ผมติ๊กออกครับแล้วก็อองรีเนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อแล้วนะครับผมอ่ะเท่านี้ก็จะประมาณนี้ครับผมนะตัวที่เราจะเสริมครับคือถ้าเกิดว่าเราเสริมไปพวกเดียวเปียโลเนี่ยนะครับผมก็คิดว่า เอฟ พี น่าจะลดอยู่นะใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าซีดานอ่างั้นได้อยู่เลยครับทุกคนครับ แต่เดี๋ยวต้องซื้อทางด้านของเวียร่ามาเล่นก่อนนะเพราะเดี๋ยวแบบถ้าเกิดว่าแรงรีเราอาจจะต้องมานั่งไต่ด้วยเวียร่าเดี๋ยวผมใช้ แอล เอ็น บวกห้าไปก่อนครับแต่ เอฟ พี มันยี่สิบห้าคุณผู้ชม ชิบหายแล้วนะ choice สุดท้ายคือใช้ประตูปีไลฟ์ไปก่อนนะทุกคนครับปีไลฟ์ปีไลฟ์ของเราเดี๋ยวนะครับต้องใช้แบบ เอฟ พี น้อยๆเลยครับเดี๋ยวค่อยมามาว่ากันว่าเราจะเอายังไงต่อทุกคนครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไอ้พวกแบบเดียวปีเอโลอะไรแล้วอะไรเงี้ยใช้น้ำบุ๊กได้ก่อนนะโอ้แต่น้ำบุ๊กแพงไปหน่อยวะ เชสนี่ก็แพงไปนิดนึงคุณผู้ชมยี่สิบล้านครับเดี๋ยวไปตีบวกห้าเอา อ่ะ <laughs> ประตูยี่สิบล้านคนดู อย่าหาทำนะคุณผู้ชมครับให้วางแผนดีๆก่อนที่จะแลกนะครับอย่าทำเหมือนผมนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะซวยฮะ อ่ะนะครับเรามาเรียบร้อยครับผมเลยอย่างนี้ เอฟ พี เหลือแล้วเรายัดกองหลังได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนในพวกเนี่ยซีดานเนี่ยเราน่าจะกลับมาใช้ประตูปกติได้นะครับเฮ้ยตอนแรกผมว่าจะเอาวิเอล่านะผมคิดไปคิดมาผมเอาลูซิโอดีกว่าคุณผู้ชมลูซิโอเนี่ยผมรู้สึกว่าใช้ได้ยาวๆเหมือนกันนะ นะเพราะรู้สึกว่าค่อนข้างเก่งครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเจอร์นี่แมนแล้วกันนะ โอเคราคาประมาณ ห้าหมื่น เอ็ม นะครับอ่าเดี๋ยวตั้งสูงก็ได้ครับผมรู้สึกว่าตัวนี้เก่งอยู่ หลักๆก็อาจจะต้องใช้ลูซิโอยืนคู่กับตัวอเล็กซานโดไปก่อนเอ้ยมันชื่ออะไรนะตัวดานิโลไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะอันที่จริงก็อยากจะเปลี่ยนดานิโลเหมือนกันทุกคนครับอีกใจหนึ่งที่ผมมองไว้เนี่ยกองหลังที่รู้สึกว่าเล่นดีมันจะมีมาตินคาซีเลสคาซีเลสเนี่ยคนดูแนะนำมาเป็นปีนี้นะครับก็ประมาณ หกแสน นะครับถามว่าได้ไหมผมก็ว่าได้อยู่นะ ยืนคู่กับลูซิโอไหม เอฟ พี ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรครับผมนะแต่ตัวนี้มันค่อนข้างตัวเล็กครับแต่เหมือนจะเร็วครับ
A few moments later.
ได้สักทีครับผมนะสำหรับตัวลูซิโอนะครับโหคลิปนี้ทำอย่างนานทุกคนครับคือไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงเกือบสี่ได้ นะครับคือจนผมไปกด manager นั่นนู่นนี่คือแบบจนจะเวลห้าอยู่แล้วนะสำหรับอองรีผมอะ ลูซิโอเราเพิ่งจะได้ก็เดี๋ยวรับตังค์มาก่อนนะผมนะตรงนี้ครับเป็นเสร็จเรามีเริ่มต้นสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยสามหมื่นสองพัน เอ็ม ครับเนี่ยอองรีผมโหจนจะแบบเวลห้าอยู่แล้วทุกคนครับตั้งรับแบบนานแบบนานจริงๆอะนะครับอ่าเดี๋ยวมาใส่ตรงนี้อ่ะนะครับผมนะเป็นเสร็จก็จะประมาณนี้ครับผมนะ เอฟ พี เราจะเหลืออยู่ประมาณหก นะครับถ้าเกิดว่าจะบวกกับประตูของเราเนี่ย เอฟ พี ลงได้ประมาณ สิบเอ็ด นะครับแต่เดี๋ยวรอก่อนนู่นครับเดี๋ยวอาจจะมีการอัปเดตนักเตะนั่นนู่นนี่เล็กน้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกแบ็คพวกอะไรเงี้ยอาจจะมีการแบบเพิ่มหรือว่าลด เอฟ พี เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกประตูแล้วกันนะผมนะว่าเราจะใช้ประตูเนี่ยเป็นใครนะครับสำหรับทีมนี้ครับเดี๋ยวไงเราค่อยมาตัดสินใจแล้วกันครับเราค่อยมาแบบขยับตำแหน่งอื่นๆแล้วกันครับไอ้พวกแผงหลังเนี่ยผมอาจจะใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับโดยเฉพาะไอ้พวกเซนเตอร์เนี่ยเซนเตอร์น่าจะแพงครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเก็บไว้เป็นสอง choice สุดท้ายแล้วกันครับไปทุกคนครับผมนะคลิปนี้แยกย้ายครับอาจจะไม่มีไฮไลท์การเล่นนะเพราะผมรู้สึกว่าคลิปนี้ทำนานเกินไปแล้วนะครับผมนะไปคุณผู้ชมครับผมนะแยกย้ายกันคลิปนี้ครับผมนะไปแล้วคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ